ด้วยค่ะ
ก็ค่อนข้างจะดีนะครับก็ทุกคนก็ค่อนข้างพอใจ นะโดยเฉพาะนักกีฬานะครับแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนก็เราก็ได้วางแผน ว่าการฝึกซ้อมเราจะฝึกซ้อมรูปแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเวลาที่ใช้ในสนามจริงก็จำกัดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งซึ่งทุกคนก็ตั้งใจนะครับเรื่องของเอ่อการควบคุมบอลการเสิร์ฟรับเสิร์ฟแล้วก็เครื่องเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมนะครับที่จะเตรียมเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันนะทุกคนก็ทำได้ดีมากก็ชื่นชมทุกคนนะแล้วก็ทุกคนก็มีความสุขนะพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ
ค่ะแล้วถ้าพอจะเกริ่นถึงผู้เล่นหรือว่า ในชุดที่จะเจอกับโปแลนด์ครับเพราะว่านัดนัดแต่ละนัดเราสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราก็ใช้ผู้เล่นสิบสี่คนเดี๋ยวคืนนี้ครับเราก็พิจารณาส่งให้ให้รายชื่อให้นะครับก็สมาคมก็คงจะประกาศภายในคืนนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจนะทั้งพี่ๆแล้วก็น้องๆนะทำงานร่วมกันได้ดีมากรวมทั้งสตาฟโค้ชเมื่อวานนี้เราก็ทำเวิร์กช็อปกันนะครับเวิร์กช็อปเป็นกลุ่มๆทั้ง setter กลุ่มของ outside hitter กลุ่ม middle block เนี่ยแล้วก็สุดท้ายก็มาสรุปทำงานร่วมกันซึ่งทุกคนก็ ทำได้ดีมากแล้วก็วันนี้การฝึกซ้อมก็เลยมีประสิทธิภาพนะเราก็คงจะทำอย่างนี้ให้มากขึ้นตอนนี้ก็ เรื่องสุขภาพทุกคนก็สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็การ เจ็บป่วยไม่มีนะครับเราก็เป็นห่วงเรื่องของการรับประทานอาหารตอนนี้ต้องกินอาหารให้ให้เต็มที่นะพร้อมเตรียมพร้อมเพื่อการแข่งขันนะครับตอนนี้ก็เราก็ประสานกับทางสถานทูตทางสถานทูตไทยที่กรุงปักกิ่งนะครับก็ได้ให้ความกรุณาที่จะเตรียมอาหารไทยมาให้พวกเราก็คงได้ทานมื้อเที่ยงกันก่อนไปแข่งนะครับตอนนี้เขาก็เตรียมตัวที่จะ สู้ศึกกันเต็มที่ในวันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะเกมที่เราเคย
ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับถ้าซึ่งส่วนใหญ่การปรับเปลี่ยนกติกาก็เป็นในรูปแบบที่ดีนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยรู้สึกว่ามีความสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นมากขึ้นนะทั้ง challenge ก็ดีหรือแม้กระทั่งการขอเวลานอกเราไม่มี technical timeout แล้วหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยน side เราจะเล่น สองเซตก่อนในฝั่งหนึ่งแล้วค่อยเปลี่ยนไป ในเซตที่สามอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับส่วนใหญ่นักกีฬาส่วนใหญ่ก็ มีเขาเรียกว่าฝึกซ้อมมามีความเข้าใจในระบบเป็นอย่างดีในเรื่องของกติกาในการเล่นว่าการเสิร์ฟนักกีฬาจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งมีอะไรเนี่ยก็ทำให้เกมการแข่งขันดีขึ้นหรือแม้กระทั่งการทำ challenge ในระหว่างบอลแรลลี่หรือในระหว่าง challenge ในระหว่างที่เล่นกันเนี่ยมันไม่มีแล้วมันก็ทำให้เกมดูสนุกแล้วก็สุดท้ายก็จะมาเช้น challenge กันในใน point ไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ